อีทำไม ไม่เคยสนใจอีจังเลย
ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวจะพาไปรักษาเนาะ เออแม่จะพาไปหาหมอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูก โอ้เอ้ยชีวิต กินนะกินอาหารก่อนนะ ดุเหลือเกินเข้าใกล้ก็ไม่ได้โอ้ย กลัวเหลือเกิน เอาลูกอ่ะ โอ้โห มองไม่เห็นดิ เข้าใกล้ก็กลัวโดนตะปบ กว่าจะจับได้โอ้ยจับกับสวิงอ่ะ <laughs> อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เป็นอะไรล่ะลูก มะขามนี่ เพื่อนนะลูกเพื่อนเห็นไหมน่าสงสารเพื่อนนะเห็นไหม น้องเป็นแมวจรข้างบ้านยายข้างบ้านแม่ของแม่อ้อยนะคะ กว่าจะจับได้คือแบบทุลักทุเลมาก ต้องใช้สวิงจับกันเมื่อกี้
ไม่เห็นอะไร
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวครับพี่เจียมลูก